สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเราเหมือนเดิมนะคะ กับการรีวิวอะไรที่มันเอ่อเป็นสิ่งที่เราได้ไปเจอมานะคะ หรืออะไรที่เราได้ไปลองซื้อมานะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะวันนี้นะคะมารีวิวเรื่องของ กาวติดขนตาปลอมนะคะ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเขาก็โด่งดังมานานพอสมควรอยู่แล้วนะคะสำหรับ DUP ตัวนี้นะคะ เป็นของญี่ปุ่นเหมือนเดิมเนาะ ก็ จริงๆแล้วอ่ะอยากจะมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะสำหรับใครที่เคยใช้แล้วนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไง หรือมีกาวติดขนตาอะไรที่มัน work work เจ๋งๆ ก็มาแนะนำกันได้เลยนะคะ ส่วนตัวนะคะเคยใช้กาว ยี่ห้อเดียวอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เอ่อ เป็นยี่ห้อดูโอนะคะของอเมริกา เคยใช้แบบหลอดที่บีบๆ แล้วก็เคยใช้แบบจุ่มๆนะคะ เคยใช้มาสองอย่างก็ดีทั้งสองอย่างเลยค่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยากแบบว่าลองแบบใหม่ๆบ้างเนาะ ก็เลยพอดีซื้อของญี่ปุ่นมาหลายชิ้นนะคะ ก็เลยอยากเอามารีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ใช้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่ฉลากไทยค่ะทุกคน นี่ฉลากไทยแบบนี้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็รหัสนะคะ สี่เก้าสี่ นะคะ ผลิตในญี่ปุ่นเนาะ โอเคค่ะ ในนี้เขาจะเขียนวันเดือนปีหมดอายุเนี่ยนะ เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมเอ่ย ผลิตวันที่หนึ่งเดือนสี่ปียี่สิบสองค่ะ ของใหม่มากๆเลย ผลิตปีนี้นะคะ เดือนนี้เดือนกันยาเนาะ ก็ผลิตมาได้ เมษาพฤษภามิถุนาสิงหา เดือนนี้เดือนที่ห้าพอดีนะคะ ก็ ครบสี่เดือนกว่าๆนะคะ โอเคค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ อ่า ฉลากด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ อ่ะ ให้ดูนะคะ ด้านหน้าค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแกะ กล่อง บอกก่อนนะว่าไม่เคยใช้นะคะ ไม่เคยใช้เลยยี่ห้อนี้ แล้วก็มาแกะพร้อมเพื่อนๆเลย นะคะ โอเค เขาก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ อุ้ย อ่า ซื้อในแอปส้มนะคะ อุ๊ย ขออภัย ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะคะ มีหลายที่ขายนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ สำหรับ DUP ตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อกันได้นะคะ สำหรับ เพื่อนๆนะคะ ที่สนใจ ก็ดูร้านกันดีๆแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอเก็บ กล่องไปเลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ซูมนิดนึงอ่ะก็จะเขียนว่า Eyelash อะไร ฟิกฟิกเรกนะคะ ก็คือเหมือนกับกาวอะไรเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ของแท้นะคะ เพื่อนๆดูร้านกันดีๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ซื้อออนไลน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ว่าให้ทากาวตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นพวก เอ่อ เหมือนล็อตผลิตเบอร์โทรอะไรประมาณนั้นนะ อ้าว ตัวนี้ Made in Korea ขออภัยนะคะ ขออภัยด้วยนะ Made in Korea อันนี้งงมากนะ เป็นของญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ <laughs> ขออภัยค่ะ อ่ะ ขอแก้นิดนึงนะคะ ขอแก้นิดนึงนะ รหัส สี่เก้าสี่ นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ เราไม่ทันได้มองนะคะ ขอโทษด้วย Made in Korea นะคะ ตัวนี้นะ โอเค เราตอนแรกเราเราอะเข้าใจว่ามันเป็นของญี่ปุ่นมาตลอด เพราะว่าสมัยก่อนที่แบบว่า เวลาไปญี่ปุ่นเราต้องขนกลับมาทุกคน ทุกคนเคยใช่ไหม เราต้องไปแบกกลับมา เออ ซึ่งมันอยู่ในร้านขายยาที่ญี่ปุ่นเนาะ อ่ะ โอเค กาวก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครเคยใช้แล้วนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ จะได้รู้ว่ามีอะไรดีๆเจ๋งๆบ้างนะคะ แล้วก็ลองเปิดเนาะ ดูเนื้อกาวกันดีกว่า ใสๆขาวๆเลยทุกคน เป็นขาวๆเลย เดี๋ยวเราแต้มให้ดู นี่ เห็นปะ เออ เห็นเนาะ จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ขาวๆใสๆนวลๆ สีนวลๆนิดนึงนะคะ โอเค อุ๊ย หนึบอยู่นะทุกคน หนึบอยู่ ก็ คือมันไม่รู้จะพูดอะไร แต่รู้ว่ามันดังอยู่แล้วเนาะ ก็ใครเคยใช้อะไรกาวติดขนตายี่ห้ออื่นที่มันดีกว่านี้นะคะ ดีกว่าดูโอหรืออะไรเงี้ย ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็มาเปิดให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ใช้เนาะ จะได้เป็นหนึ่งในทางเลือกนะคะ ให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลนะคะ วันนี้โอเคเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ฝนตกแล้วลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ